สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กรุณา บัวคำศรีหลังลาช่องน้อยสีเป็นแม่บ้านเยอรมัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบมากนั่นคือนากรุณา บัวคำศรีปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ อดีตผู้ประกาศข่าวรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องน้อยสีและเคยเป็นพิธีกรรายการกรุณาทอล์คทูมีทางช่องน้อยสีปัจจุบันเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้ผลิตรายการรอบโลกไดอารี่ทางช่อง พี พี ที วี ทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัวของเธอเองได้ประกาศข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์กับสามีหนุ่มชาวเยอรมันชื่ออเล็กซานเดอร์คอนเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทั้งคู่ไปจดทะเบียนสมรสกันที่เขตบางรักท่ามกลางบรรยากาศหวานชื่นทั้งนี้สาวนากรุณาก็เข้าพิธีแต่งงานแล้วที่สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์โดยจัดพิธีอย่างเรียบง่ายมีพี่น้องผองเพื่อนในวงการข่าวและสื่อมวลชนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งอาทิสรยุทธสุทัศนจินดาทัปปนีเอียดศรีชัยกิติสิงหาปัตย์ขวัญชนกโรจนนินเอิญปานระพีไก่ภาสิทธิ์กฤษเจนพานิชการและอีกมากมายบรรยากาศในงานแต่งจัดได้อย่างอบอุ่นเรียบง่ายเป็นกันเองแต่แขกทุกคนมีรอยยิ้มแห่งความยินดีเจ้าสาวมาในชุดแต่งงานสีขาวแขนยาวเจ้าบ่าวก็มาพร้อมชุดสูทสีกรมดำโดยงานนี้ผู้ที่คว้าช่อดอกไม้จากเจ้าสาวไปได้ก็คือกาละแมพัชรศรีนั่นเองทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนชีวิตหลังแต่งงานเป็นแม่บ้านเยอรมันของสาวนากรุณาที่บอกเลยแม้ว่าจะแต่งงานแล้วแต่เธอกลับยังคงทำงานเสมอและมีผลงานออกมาให้รับชมเรื่อยๆและก่อนหน้านี้นากรุณาก็ได้ออกมาเปิดใจเรื่องการย้ายออกจากช่องน้อยสีว่าจริงๆแล้วนี่เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งของชีวิตเพราะนาจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเคยคิดอยากทำมานานแล้วการทำข่าวพอมาถึงจุดจุดหนึ่งตัวเองก็อยากมีเวลาคิดและทำงานที่อยากทำให้ยาวมากขึ้นสมมติเวลารายงานข่าวก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาบางทีเราอยากจะขยายเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจก็ทำไม่ได้รายงานข่าวเสร็จก็จบไปบางครั้งตัวเองอยาก slow life เพื่อจะมีเวลาวางแผนการคิดงานให้ยาวและกว้างขึ้นซึ่งไม่เคยได้ทำเต็มตัวมาก่อนเลยการทำข่าวบางทีเราก็สามารถเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในข่าวได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ